ห้า อาหารอันตรายแฝงทำให้อาจเกิดโรคไตได้โดยไม่รู้ตัว หนึ่ง เนื้อสัตว์แปรรูปครับผม อาหารจำพวกเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อตากแห้งไส้กรอกแฮมเบคอนต่างๆครับอาหารเหล่านี้ครับหากเรา บริโภคในปริมาณที่มากครับและติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆครับสามารถส่งผลทำให้ไตของเราทำงานหนักและส่งผลอาจจะทำให้ถึงไตวายไตเสื่อมได้ครับเพราะอาหารเหล่านี้ครับ ใช้วิธีการใช้โซเดียมค่อนข้างสูงรวมถึงยังมีการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตด้วยซึ่งส่งผลกระทบต่อให้ไตของเราทำงานหนักและเสื่อมเร็วกว่าปกตินะครับผม สอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับผม อาหารยอดฮิตมื้อเร่งรีบครับใครๆก็ต้องรู้จักครับแค่เพียงฉีกซองใส่น้ำร้อนก็รับประทานได้แล้วครับแต่รู้หรือไม่ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับมีปริมาณโซเดียมที่สูงมากๆครับซึ่งในแต่ละวันเราไม่ควรรับโซเดียมเกิน สองพัน มิลลิกรัมครับแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับบางรสชาติครับก็มีโซเดียมเกินกว่ากำหนดครับดังนั้นครับแนะนำให้เราควรลดปริมาณการรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงอย่ารับประทานมากเกินและบ่อยๆจนเกินไปนะครับผม สาม ไขมันสูงครับผม อาหารไขมันสูงครับอย่างเช่นหมูทอดไก่ทอดเฟรนช์ฟรายครับเนื้อสัตว์ติดมันทั้งหลายครับหากเรารับประทานในปริมาณที่มากและติดต่อกันเป็นเวลานานครับก็ส่งผลให้เกิดภาวะไขมันสะสมความดันโลหิตสูงคอเลสเตอรอลสูงและเกิดภาวะไขมันในหลอดเลือดได้ครับซึ่งภาวะเหล่านี้ครับก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดไตของเราเสื่อมก่อนวัยอันควรครับแนะนำให้พยายามลดการกินอาหารไขมันที่สูงจะดีที่สุดครับผม สี่ อาหารสุกๆดิบๆครับผม อาหารสุกๆดิบๆครับก็ส่งผลให้เราเกิดโรคไตวายและไตเสื่อมได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆทุกคนเพราะอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบครับอาจมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆเช่นแบคทีเรียไวรัสหรือพยาธิครับสามารถทำให้เราเกิดอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษลำไส้อักเสบได้อีกด้วยครับซึ่งการเหล่านี้ครับจะทำให้เราร่างกายของเราเกิดภาวะขาดน้ำซึ่งเมื่อร่างกายของเราขาดน้ำและก็อาจทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมเฉียบพลันได้นะครับผม ห้า ยาแก้ปวดต่างๆยาแก้ปวดมีประสิทธิภาพในการลดการปวดได้ดีครับแต่ว่ามีผลต่อระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกายของเราอีกด้วยครับซึ่งเรารับประทานยากลุ่มนี้มากเกินไปหรือติดต่อกันเป็นเวลานานๆครับก็อาจจะส่งผลให้ไตวายเฉียบพลันหรือไตวายเรื้อรังได้ครับดังนั้นครับแนะนำว่าให้ควรทานยาเท่าที่จำเป็นครับไม่ควรทานยาที่หลากหลายมากจนเกินไปนะครับเพื่อนๆอาจจะมีผลข้างเคียงถึงไตของเราได้ครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน